เราอยู่เคาะสกอร์จัดไปครับ วันนี้ สาม เมืองน่าเที่ยวกับ สาม ทีมน่าเชียร์ฟุตบอลลีกเริ่มเตะอีกรอบหนึ่งนะครับ ของพรีเมียร์ลีกก่อนเลยครับ นั่นคือลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอฟอเรสต์ครับ สถานการณ์ของทั้ง สอง ทีมนี่ต้องใช้คำว่านัดล่าสุดที่ผ่านมาใกล้เคียงกันครับ แต่ลีดเองเนี่ย character ฟุตบอลในบ้านค่อนข้างดีนะ เป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นในบ้านและเล่นต่อหน้าแฟนบอลได้ดุโดยเฉพาะการเข้าทำโดมินิกคาเวิร์ตเลวินหรือแม้กระทั่งโอกาฟอร์ส่วนของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ปัญหาของนิโก้วิลเลียมคือโทษแบนใบแดงและโอดอยเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บครับชอนไดมีปัญหาต้องแก้ค่อนข้างเยอะ คู่นี้มองว่าลีดยูไนเต็ดเจ้าบ้านดูดีกว่าครับเชียร์ลีดได้นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจเลยครับ ส่วนของทางบุนเดสลีกานั่นคืออูนิโอนเบอร์ลินเปิดบ้านเจอกับทางไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตครับอูนิโอนเบอร์ลินนัดล่าสุดเล่นกับเลเวอร์คูเซนมาก็โดน ส่วนของทางไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตเองก็มีปัญหา คู่นี้เนี่ยด้วยรายละเอียดหลายๆ คนอาจจะมองว่าอูนิโอนเบอร์ลินเจ้าบ้านดูดีกว่า แต่แฟรงก์เฟิร์ตต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีคุณภาพนักเตะค่อนข้างดี แต่ปัญหาก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับเรื่องการเล่นฟุตบอลถ้วยแบบ สอง สัปดาห์ติดโดยไม่ได้พักอันนี้แหละครับน่าจะทำให้สภาพร่างกายแย่แต่นัดนี้เขาพักถึง ห้า วัน คู่นี้โดยส่วนตัวชอบทางทีมเยือนอย่างไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตมากกว่า ผมว่าแฟรงก์เฟิร์ตจะกลับมาในนัดนี้ได้คู่นี้เลือกเชียร์ทางไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตนะครับส่วนอีกคู่เป็นของทางอิตาลีโซนซ้ายตารางเขาใส่กันเองเวโรนาครับบ๊วยเจอกับรองบ๊วยอย่างปีซ่าเวโรนาฟุตบอลรัดกุมเจอกับปีซ่าฟุตบอลชวนทะเลาะชอบปีซ่ามากกว่า ผมว่าปีซ่า character ฟุตบอลในปีนี้เนี่ยอาจจะตกชั้นหรือลุ้นตกชั้นก็จริง แต่เป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นได้สนุกและชวนทะเลาะดีชอบทีมเยือนอย่างปีซ่ามากกว่าคู่นี้ให้เลือกเชียร์ทางปีซ่าครับสามคู่น่าเชียร์วันนี้ครับลีดเจอฟอเรสเจ้าบ้านลีดแข็งแรงในบ้านมากๆครับเชียร์ลีดยูไนเต็ดได้ ส่วนอูนิโอนเบอร์ลินเจอแฟรงก์เฟิร์ตผมมองว่าแฟรงก์เฟิร์ตได้พักเต็มๆครับหลังจากที่กำศึกหนักมาคู่นี้เชียร์ทางแฟรงก์เฟิร์ตได้ลุ้นกว่า แล้วก็เวโรนาเจอกับปีซ่าให้เครดิตฟุตบอลเกมบุกอย่างปีซ่าครับคู่นี้เลือกเชียร์ทางปีซ่านะทั้งหมดเป็นสามคู่น่าเชียร์สำหรับวันนี้ครับ